สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาจัดกันสักหนึ่ง EP ก่อนนอนนะครับ ใครตื่นนอนมาหรือยังไม่นอนนะทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะ พิมพ์ใหญ่สองคลองนะครับตรงนี้นะ ดูพิมพ์วัดระฆังนะ แต่ว่าคาบกับเนื้อเนี่ยไปทางบางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับ เส้นบังคับพิมพ์คมชัดนะ เส้นกรอบกระจกนะเห็นไหม ตกขอบเป๊ะนะแบบวัดระฆังนะครับ แต่พระก็เรียวๆแต่ซุ้มหนาแล้วได้ลึกพระไม่มีซ่อมนะครับ ปึ๊กปักนะครับตรงนี้ได้มานานแล้วแหละผมก็ ลืมๆนะ เผื่อใครชอบนะเอา 6,500 นะครับเปิด 6,500 นะครับ นี่พิมพ์สวยดีนะ ข้างตัดแบบวัดระฆังเห็นไหมเห็นไหม คูดเฉียงๆนะครับ เนื้อนัวๆเหมือนบางขุนพรหมนะครับ มันมากตรงนี้นะ เนี่ย เหมือนพระฝากกรุนะครับผมเลยตีเป็นสองคลองเนาะ นี่ผมล้างไปรอบแล้วนะแล้วก็ลืมไปเลยนะ ตอนแรกมานี่เขอะเลยนะ พระได้ลึกนะเห็นไหมลึก เนื้อจัด คม เรียวๆหน่อยนะครับ องค์พระจะไม่ล่ำด้วยเรียวๆหน่อย เห็นไหมหูหลังมันมากนะครับหนึกเลยนะ เน่าหนึกเลยนะครับ โอ้ยเห็นไหม ปึ๊กเลยนะครับมันมากตรงนี้นะ นี่ เนื้อจัดนะครับผม 6,500 ครับใครดูแลชอบทักมานะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับผมขอคนพร้อมโอนนะครับ ไม่รับจองนะครับผม นี่ เบิกเลยนะครับพิมพ์สวยมากนะครับคมๆเลยไหม พระไม่มีซ่อมนะครับผมตีเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังสองคลองนะ สองคลองคือฝากกรุบางขุนพรหมนะครับพระองค์นี้เคยโดนล้างคราบกรุมาแล้วเนาะ นะครับ ผมมาล้างอีกครั้งหนึ่งเนาะ บางองค์ก็ไม่ค่อยมีคราบกรุนะครับพระ อยู่ที่ว่าอยู่ด้านบนด้านล่างนะด้านล่างทับถมกันเยอะจะเป็นคราบกรุ ทักมาแล้วกันเนาะ 6,500 ครับผมพิมพ์ใหญ่บางพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง สองคลองนะครับ สวยดีตรงนี้นะเนื้อจัดมาก โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ